มา ป๊าป๊าเราเก็บของเราแล้วจ้ะ เราเก็บออกแล้วเนาะจ้ะ ของข่อยยังบ่ทันได้เก็บของแมทธิวของอเล็กมันบ่ทันได้เก็บจ้ะอันนี้เป็นเสื้อผ้าที่เอาไปแล้วบ่ได้ใส่ดอกจ้ะยังใหม่อยู่นี่ เนี่ยอันนี้ บ่ได้ใส่ก็อยู่กระเป๋านี่เนาะจ้ะ อันนี้ใส่แล้ว <laughs> อันนี้ของแมทธิวดอกนี่มุนมุนมีตีแหลกหมดจ้ะ โอ้ยเบิ่งลูกชายข่อย พี่น้องจ้ะ กล้วย บ่แม่นเน่าหมดแล้วบ่กล้วยอันนี้ก็บ่ได้กิน ช็อกโกแลต โอ้ย เสผงแชมพูเพิ่น ขวดน้ำ นี่อันนี้ของข่อยกับของอเล็กที่ใส่แล้วกระเป๋านี่ พี่น้องเดี๋ยวเรามาจัดการเนาะจ้ะนั่นล่ะ <laughs> งานหนักเลยจ้ะมื้อนี้ ถุงนะฮะ
Yes, sure. I usually let Alexander do this, but he don't want to do by himself.
Yeah. คักแน่จ้ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคน ได้เวลาซื้ออาหารประจำสัปดาห์เนาะมาสายหน่อยวันเอ่ออาทิตย์นี้เพราะว่าเราติดภารกิจที่เอ่อเยอตบอยเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เหลือของในตู้เย็นประมาณนี้จ้ะ ก็เดี๋ยวเราออกไปช้อปปิ้งเนาะจ้ะว่าเราสิได้หยังมาแหน่แต่อาจสิบ่ได้ซื้อหยังมาหลายเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่ามื้อนี้ก็วันจันทร์แล้วเนาะหั่นละโอเคเดี๋ยวเราออกไปซื้อกับข้าวจ้า ทุกคนทักทายกันนะวันนี้วันจันทร์เนาะตามที่เห็น <laughs> เปิดตู้เย็นให้ทุกคนดู ก็ออกไปจ่ายตลาดจ้ะ เพราะอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ ซื้อกับข้าวไม่ได้ซื้ออาหารประจำสัปดาห์เนาะเพราะว่า เราออกนอกสถานที่เนาะทุกคนวันนี้กลับมาแล้วในโหมดปกติเนาะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาที เดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันจ้ามืดแล้วเห็นไหม เออ ช่วงหน้าหนาวก็จะมืดเร็วเนาะ นั่นแหละมีกลางคืนยาวนานกว่ากลางวัน เดี๋ยวไปจ่ายตลาดกันจ้า น้องไอ้ถนน ถนนมันเป็นน้ำแข็งอะ
Mamma, don't hoppa här.
เดินต้องแบบระวังมากเลยอะ ลืมเอารองเท้า winter มาใส่รองเท้าแบบธรรมดา แล้วเดินเร็วไม่ได้อะ <laughs> ต้องเดินช้าๆเลยเนี่ย ซื้อกับข้าว ดูดิถนนมันเป็นน้ำแข็งอะทุกคน ล้มหัวฟาดพื้นมานี่ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงเลย มาซื้อกับข้าวนิดหน่อยเนาะ ก็หมดเป็นพันเหมือนกันแหละ <laughs> พันห้าได้ ว่านิดหน่อยก็หมดพันห้า โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้าทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้ว อาหารก็ประมาณ เอ่อสี่ถุงเนาะจ้ะสี่ห้าถุงคือเก่าแต่ว่าก็บ่ได้เต็มอหย่างเนาะจ้ะทุกคนจ้ะละโอเคเฮามาได้อหยังไปเบิ่งกันเลยจ้ะ นมน้ำผลไม้ กาแฟ มันฝรั่ง นมจืด กับไอศครีม นี่ขนมปังจ้ะ ไข่ เอ่อเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยว นี่เป็นกระดูกหมูจ้ะ เก่าๆเดิมๆหมูสันคอจ้ะ เอ่อ ปลาแซลมอนถูกจ้ะมื้อนี้ปลาแซลมอนกิโลละเก้าสิบเก้าโครนนะจ๊ะทุกคนจ้ากันเลยเอามาหนึ่งมาดูว่าเราจะทำอะไรกิน นี่เป็น
Yay.
สามชั้นติดกระดูกจ้ะนี่แต่ว่าเห็ดหมูอบอีกแล้วจ้ะ
Mhm.
ก็เป็นkalkun ก็เป็นเอ่อฮอทดอกอ่าไก่งวงจ้ะนี่ เอาอีกก่อนเนาะทุกคน วางไว้นี่ก่อน วางไว้นี่ก่อน นี่เป็นชุดกับ
Mhm. ขนมปัง
ขนมปัง
คอนเฟลกช็อกโกแลต
อ๋อ
ถั่วงอกแฮม
แฮม อกไก่
ไก่
โยเกิร์ต นี่ก็โยเกิร์ตจ้ะ ถั่วลิสง
อือฮึ
น้ำแอปเปิ้ล chicken nugget แล้วก็เป็นนม นม สามแล้วก็ น้ำผลไม้จ้ะ มีสองนะมีน้ำแอปเปิ้ลแล้วก็น้ำผลไม้รวม ก็เป็นโยเกิร์ตนะทุกคน วางนี่โยเกิร์ต ก็เป็นนม
อือฮึนมแอลมอนด์
อืมอืม นี่เป็นดอกไม้ ดอกกุหลาบจะเอามาไหว้พระเนาะทุกคนวางนี่ก่อน เดิมๆจ้ะสลัด น้ำเตา กระเทียม หอมแดง มะละกอ
มะละกอ โอ้
อ่าผักกาดขาว
ทำไมใหญ่จัง
หัวไชเท้า
ไม่ใช่ทองผักกาดแก้ว
ผักชีต้นเอ่อผักชีแล้วก็ผักชีลาว
ผักชีลาว แล้วผักชี
โอเคจ้ะทุกคนอาหารก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ <laughs> อาจจะเบาบางในในตู้เย็นเนาะจ้ะแต่กะคิดว่ามันสิอ่าผลอาทิตย์เนาะนั่นละทุกคน โอเคจ้ะ <laughs> ก็ได้เห็นการจ่ายตลาดนิดๆน้อยๆเนาะจ้ะมื้อนี้ วันนี้เราทำไก่ผัดขิงนะทุกคนไม่ได้บอกสูตรเนาะรีบมากเลยวันนี้ ใส่ต้นหอมลงไปเสร็จแล้ว ไก่ผัดขิงแบบ หอมๆเลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจัดใส่จานจ้ะ ขิงเยอะๆอร่อยดี ประมาณนี้จ้ะทุกคนไก่ผัดขิง อันนี้เป็น แกงจืดนะจ๊ะ แกงจืดหมูสับวุ้นเส้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ง่ายๆเลยวันนี้อาหาร เราตักเสิร์ฟเลย ให้หนุ่มๆได้สดร้อนๆทุกคนแบบเหนื่อยมาจากการเรียนการทำงานนะวันนี้ แม่ก็รีบรีบมาก เพราะว่าก็อยากให้ ทุกคนได้กินแบบ เร็วๆเนาะ โอเคจะตักแค่นี้ก่อนเนาะ ต้มจืดจ้ะ จ้าทุกคน อาหารเย็นวันนี้นะเป็นไก่ผัดขิง นี่
Måste raka av dig håret så att
แล้วก็เป็น แกงจืดหมูสับแกงจืดวุ้นเส้นหมูสับนะจ๊ะทุกคนจ๋า ตะกี้ลืมบอกเนาะ <laughs> มีวุ้นเส้นด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเรายกไปเสิร์ฟเลยจ้า เอาวางครับเล็กวาง วางไหนครับ
ตรงนี้
อืม อือหือหอมไหมวันนี้เราคิดถึงอาหารไทยมากเลยเนาะ
ครับ
เราไปทั้งสี่ห้าวันใช่ไหมทุกคน ก็คิดถึงอาหารไทยเนาะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่บ้านนะจ๊ะทุกคน <laughs> โอเคจ้ะทักทายกันด้วยจ้า มาค่ำอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน
ครับทุกคนบาดงงมาอีกแล้ว
สวัสดีสปูสคอนสบายดีไหมผมสบายดี
อีหลีบอก
ลี
อืม
ตะเกียบมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเราอะ
ไม่สบาย
อยู่ไม่สบายเหรอ
Yes, cold outside today.
ใช่ <laughs> อุ้ยหนาวมาก
Snow. ไม่สบาย Don't go to work.
อุปสอแล้วเวนดีคอลิดักซะ
Yes, so much snow.
อ๋อ อืมยัง
Ah, maybe not.
นายอีกเกดาเออ
But cold. Oh.
เออกินเข่ากันจ้าทุกคนจ้าโอเค
แมวก่อน
แม่ตักข้าวก่อน
ครับ บักได้ Vad gör du?
ให้พ่อ
Ja, men jag vann!
ไหน
Jag vann!
เบายิงชุบเอาสุ <laughs> ฮัน
อ้าว
เบายิงชุบ
อ้าว
Yes!
อืม
Yes. Please.
จะตักเองหรือให้แม่ตักให้ครับ ซุปอะครับโอเค
ตักเองได้
เอาที่ชอบครับ เอา
Oj, men det bara.
เป็นแกงจืดวุ้นเส้นหมูสับนะจ๊ะทุกคน
Vadå, ska du ha den?
ให้ตักให้ไหมพ่อ อ่ะ อันนี้ไป
Men nej, nej, nej.
Ja, det är, det är nog.
Jag, jag kan ta själv.
อืม
Ja, men nu har jag redan tagit så.
Kan stå där på
Ja, ta den där.
Nej, eller?
Kan, kan stå där frågan?
Ja, kan jag kan stå där.
Ja. Varför la du det där för?
Ska du ha eller?
Ja.
Varför du har sidan här för? Du ska sätta maten.
Låg den här då?
Nej, jag vill ha. Jag
Varför la du den i
Vart
tänkte lägga, jag ska
sidan?
låg den här?
lägga upp bredvid, men sen kom jag på att jag lägger på.
Jag låg där.
น่ากินอีหลีเด้อ
เออแกงจืดนี่เราไม่ได้ทำนานมากแล้วทุกคน
นานมาก
แล้วทีนี้แมทธิวบอกว่าวันนี้อยากกินซุปๆใช่ไหม
Vill du ha?
ก็เลยทำอะไรดีเนาะทำอะไรดีเนาะว่ะ โอเคอ่ะแม่ตักให้ครับ อ่ะแม่ตักเองก็ได้ครับ โอเค แมทธิวตักเลยครับน่ะ ชิวุ่นวายในจักหน่อยด้วยจ้ะแต่กะอ่าเหมือนเดิมจ้ะ
อยากใส่สี
ใส่ได้ครับใส่ยังไงก็ได้
เพราะไม่ทูอยาก อยากกินข้าวกับสุกี้
ซุปอ่ะ
Instead of ginger shots, we eat ginger with food instead of shots.
อืมแบบได้ค่ะ
Yes. Yes.
อืม
So fresh.
อืม
So tomorrow,
ใช่ใช่
I think sunshine, no cold tomorrow.
ใช่
I hope.
เอ่อแมทธิวไปตั้งแต่วันวันพุธใช่ไหมที่ไปฟุตบอลน่ะ เราไปวันพฤหัสเช้ามืดใช่ไหม
ครับ
สี่ห้าวันน่ะ ทุกคนก็คือ เอ่อร่างกายยังโอเคอยู่นะ หมายถึงว่าเราเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนแล้วมันก็หายเนาะทุกคน ก็คือไม่มีใครแบบว่าเป็นหวัดยังไม่มีใครแบบไม่สบายตัวร้อนยังไม่มีใครเป็นเนาะ
อืมอืม อืมอืม
วันนี้ทุกคนก็ไป
ลงแล้ว
ไปโรงเรียน ป๊าป๊าไปทำงานนะ มีหลากหลายอย่างที่ต้องทำก็ใช้ชีวิตปกตินะตอนนี้
ครับ
เออ
Ja, man har- så, så, så det var så mycket. Men när man lägger upp på tallrikar är det inte mycket.
อืม
Oj, varför tog jag så lite?
Du kan ta hela skålen här som det har. Eller gå och hälla fra.
Jag tar sen.
Ja, det, ja, det finns. Ja, ja.
อืม
Okej.
Okej.
โอเค
แม่วันนี้ก่อนได้
ไม่อ่ะอ่ะเขียบอ่ะยังอร่อยยังอร่อยเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
Ja, det var inte klart.
จะได้ตักได้อ่ะ
Hurry up, hurry.
Ställa bort dem eller?
ได้เดี๋ยวกันฮอเล็กซันนะ
Varför häller du ett prick för?
Nej, jag häller upp king inte
Jag sätter, jag sätter tillbaka liksom så det rinner över kanten.
Va?
Där ja.
Jaha.
Spiser all day, gör ingenting med det, det
Jag har ingenting.
Jag äter allt nu.
inget svar.
Jag äter allt då.
Det är gott. Det är bra för kroppen.
Mm, det är det.
Linus, vad tar vi först?
โอเค varsågod.
En liten kyckling bites.
Vi tar kyckling.
อืมกินพอกิน
Jag måste prova kycklingen.
Ra, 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 ra.
Mm.
กินข้าวกันจ้าทุกคน
God kyckling.
หิวข้าวกันมากเลยทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าววันเนี้ย
ต้มหนึ่ง
อืม
โอ้แม่อร่อยดี
Mm.
อืม
มาชิมทิ้ง
ชิม ถิง
Smakar den king-känslan.
Ja, ikke spise ris på sen onsdag.
อืม
Vill mig sabai i kroppen. <laughs>
สวัสดีนะจ้าทุกคนกินข้าว
บักอึ
<laughs> บักเออ
โอ้แซ่บอีหลี
อืม
แม่ทำแค่สิบนาที
อืม ไปจ่ายตลาดมา ลงมือทำกับข้าว ให้แมทธิวหุงข้าว หุงข้าวได้สวยมาก หุงข้าวได้ดีมากครับ ให้แมทธิวหุงข้าวรอ อเล็กกลับมาจากโรงเรียนก็ห้าโมงแล้วทุกคน
อือฮึ
อืม
อืมข้าวมันแซ่บมาก
อืม
ไข่หง
แมทธิว
ว้า ว
It's a little bit hard. Not ready?
อืม
You make kanya?
ไม่ต้อง พ่อไม่ต้องกินเนาะ
อืม
อืม
Gör själv då.
In this family, I not make food, I eat food.
Har vi någonsin koka ris?
อืม
Yeah, <laughs> correct. <laughs>
Har vi någonsin sett han koka ris?
ซีฟริต
Ja. Har jag någonsin sett han koka ris?
Men jag, jag kokade, jag kokade ris flera gånger.
Mm, how?
Det var väldigt länge sedan.
ป๊าป๊า
<laughs> När?
Alltså när var senaste gången du kokade ris?
I, i, Nor- i Norge tror jag.
Va?
Ja, jag tror det.
Han gör det.
Snart fem år.
Han har gjort det i Norge.
Ja.
Han sa han aldrig gjort det i Sverige.
Nej. Det är, verk- det är väldigt svårt i Sverige. It's very hard to make in, in Sweden.
Det är skitenkelt.
Tell you.
พ่อทำไม่เป็น
Mm. ทำทำเป็น
ฮันทำเป็นแต่ว่าฮันสบายไงเพราะว่าฮันรอแม่ไง
Mhm.
รู้ว่าแม่ต้องทำให้กินไงพ่ออะตัวเองก็เลยสบายเป็นฝรั่งที่โชคดีมาก
But I make waffle a lot of times.
Nej, jag gör inte.
I make before a lot of times.
Ja, förut.
And same I make tacos with help from you. Tänk när jag fick, tänk när jag fick en våffel en gång då. Usch vad äckligt.
Lite huske ได้ไหม Römme. ดีมาก Lite huske.
Vad är det grädde då?
Va?
Vad är det grädde? Sån
Okej.
Nej.
Kräm? Vadå kräm?
Ja, kräm, kan, det kan, kan ha kräm före det också.
Nej.
För kräm.
It starts with the letter F.
Mm.
<laughs>
<laughs> Vad är det för?
F.
Mm. Börja med.
Si har jag på någon att höra.
Jag sa det ja.
Um, um, Fyllkräm.
Flöte.
Flöte.
Ah.
Flöte.
Åh, flöte! Du husker ikke norsk.
Bara ett ord.
Mm.
De är så konstiga. Nej, svenska är väldigt rar.
Engelska.
Mm.
Vad är lugn på norska?
Rolig.
Aha.
เก่งมาก
อร่อยมากแม่
Mm.
Vad är ambulans på norska?
Ambulans.
Pling plong taxi.
Nei. Mykje.
Taxi.
And, and they say,
Du lærer barna ikke riktig.
no, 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 I say they say, eh, flygplan, flaxigt. <laughs> Flaxa som fågel, flaxigt. Flygplan.
Vad heter ambulans då?
Om nu ska.
Ambulans, ambulans.
Jag sa ju det.
Jag skojar ju med dig.
Jag tror บอกแล้วแม่
Tull. Jag bara tullar med dig.
พลิงพลองแท็กซี่
Mykje.
มันเป็นอะไรพิงพลิงพิงพลิงพลองแท็กซี่ไม่ทุกจำได้
ผมจำได้ภาษานอร์เวย์ Norwegian
För du bara norska kompisar.
ต้องจำได้เพราะว่า Norwegian เป็นภาษาครั้งแรก
เป็นภาษาแรก
อือฮึ
อืม
Men sluta med
ดูว่ามันจะทำอะไรใส่ข้าวใส่ข้าวตีซุป
เออสิวทำไมหัวเป่งเลยนี่สิวนี่
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
ตรงไหนครับ
ตรงนั้นแหละตรงมือตัวเองอะเนี่ยเออ
มือตรงไหน
สิวผู้บ่าวโอ้ยดูข้าวเอาข้าวใส่น้ำซุปแกงจืด
อืม
คิดว่ามันสิแซ่บบ่จังเสียอืมโอ้โหฟินเลยเนาะอืม
Gott.
อืม
Jag gör så.
ทำเหมือนกันพ่อห่อข้าวหรือเปล่า
Ja.
สโตอบด
อย่างงี้
เออ
Stå upp!
อืมกินไป
อ๋อมันเลยไม่ตลอดใช่
กินแบบนี้มันอร่อยกว่าเหรอ
กินมันเด็กน้อย
อืมอืมกินเหมือนเด็กน้อยอ่ะอืม
ว่าเด็กเด็กน้อยจะมีข้าวกับสุก
เหรออืมคักแน่พี่น้องกินไปให้อิ่ม
ครับ
อืมกินแล้วไม่มีใครอาบน้ำใช่ไหมนี่
ไม่มีก็ผมต้องทำการบ้าน
ทำการบ้านนะอืมอาบน้ำแล้วค่อยทำกินอิ่มแล้วค่อยทำ
อืม
อืมทางนี้ก็จะห่อ ข้าว
Welcome back to Hoka with Farang.
โอ้ come back เลยเหรอ
Have have holiday two weeks, not two.
<laughs> two week ที่ไหนป๊า ป๊า
Since since I do Hoka.
โอ้โห
Yes. I also I not have holiday, but holiday from doing Hoka with Farang.
เหรอ <laughs> พัดเมย์
You Kochai?
มี holiday ห่อเขาน้ำจ้ะ
Yes, yes.
โอเคได้
So now we're back in, now we're back in business.
ไก่ผัด อืมไก่ผัดขิงนะ
Yes.
เออ
I was not sure you know the name, but you tell you say it right. That's good.
เยอะฝรั่ง
Yeah, no, it, it's Hoka with Farang, not yeah Farang.
เอออืมโอ้โห
Kanske jag slem.
เออปะ วะ
Vad medทำยังไง
อืม
Jag får inte.
อืม
ทำไมมันslem ทำแบบนี้
Bra.
เอาหมดไหมพ่อ
Nej, too much. Maybe more.
ถ้าเหลือก็เอาใส่ถ้วยไว้นิดหน่อยถ้าไม่เหลือก็เอาให้หมดไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้
Yeah, like this.
อืมเอาซุป
But you can you hold, can you hold up lite så att släppa kommer ner? See.
มีการตะแคง
You help me.
<laughs> ตะแคงจานด้วยจะเอาน้ำ
Yeah.
ซอส
Aroy.
อืม
Thank you.
Thank you.
Okay, and one more inside. Thank you.
ต่อไปเป็นการควงถุงนะฮะ
Yes, sure. I used to let Alexander do this, but he don't want, so I do it by myself.
เยอะ <laughs> คักแน่จ้ะทุกคน
Woo, perfect.
โอ้โห
Not so much air.
นะโอ้โหได้ห่อข้าวหนึ่งห่อ
Yes.
อาหารเที่ยงพรุ่งนี้นะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ออกไปอุ่นเนาะไมโครเวฟโอเคจ้าทุกคนขอบคุณสุภาพสุคนที่รอคลิปอ่ามือใดสิมาเฮ็ดกับข้าวมือใดครัวคุณสมบูรณ์สิมากินข้าวอ่ากินข้าวเฮ็ดกับข้าวกินแน่ว่าซั่นตัวเนาะมาแล้วเด้อจ้ะกลับมาในหมวดปกติแล้วเนาะแต่ทุกคนจ้าขอบคุณที่รอคอยเนาะจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.